200 ล้าน ถ้าผมต่อผมก็ให้หลักแสน No no no
มีคนบอกว่าอยากดูการต่อราคาซื้อขายหยกยาวๆจัดให้ บรรยากาศจริงในตลาดหยกผมบอกเลยว่ากดดันมาก เพราะฉะนั้นผมขอใส่เสียงเอฟเฟกต์เพื่ออรรถรสในการรับชมและสนุกไปด้วยกัน
I want color this
มันใส่สีเยอะจังวะ
มีการบ่นด้วยนะเว้ยบอกแหมไม่ชอบเลย
ปล่อยมันปล่อยมัน
มาถึงก็ไม่ชอบเลย พี่อะ
โอ้สวยนะการส่งสีอันนี้หนาอยู่นะน่ะอันนี้ได้อยู่นะ170,000
โอ้โห170,000 บาท คุณคิดว่าผมจะต่อราคาเท่าไหร่ดีครับ
เนื้อนวลเหมือนรอบที่แล้วที่ซื้อไปปะ
นวลแต่ว่ามีเส้นอยู่ตรงนี้เห็นไหม เส้นมีตรงนี้คือไม่คุ้มราคาที่ซื้อสูงไปวะเป็นเส้นตรงเนี้ยตำหนิเปิดสูงไปวงนี้ถ้าซื้อก็
ตอนนี้ร้านเราได้รับความสนใจมากๆ
800,000จ้า800,000ก็
ชิคเฟ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไม่เอา เอาคืนไปก่อนไม่มีของอะไรถูกใจเลยวะ
บางคนอาจสงสัยว่าตลาดหยกแห่งนี้มีของปลอมหรือว่าย้อมสีไหม
ย้อมสีมาเลย โอ้ มาจ้าบู
ถามไม่นี่วะ
ปล่อยมันอย่าไปมีอารมณ์กับมันเดี๋ยวเราจะแพ้มัน Thank you มาใจบู มาใจบูตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีแต่กำไรนะกำไรเต็มเลยนะ
ต้องบอกเลยว่าตลาดหยกแห่งนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ
สีมืดเลยนะ
แต่ว่าเนื้อใสนะ
มันเปิด680,000
18,000พอแล้ว
เนี่ยเม็ดเนี้ยที่คุณเห็น680,000นะแต่ว่าราคามันสูงอะมันเป็นความพึงพอใจผู้ซื้อผู้ขายเนาะ นี่ก็ขาวจักรพรรดิเลยขาวแก้วจักรพรรดิเลยราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่นะนี่50 ล้าน อันนี้50 ล้านจานนะฮะ Thank you
อ่ะมาดูกันครับว่าแหวนวงนี้ผมจะต่อราคาเท่าไหร่
2.6 ล้าน 2.6 ล้าน เก็บกัน <laughs> ให้ราคาดูหน้าดูหน้าหน่อยนะเก็บเลย Thank you thank you บาลาบู
ตอนนี้ก็จะผลัดเวียนกันเข้ามานะคะ บางคนก็แบบขายแล้วขายอีกเนาะ บางทีนะคะ คนนึงเนี่ยก็คือแบบเสนอสินค้าให้คุณสายฟ้าเนี่ยแบบเป็น10 ครั้งเลยนะ เพราะว่าแบบคนนึงมีหลายสินค้าสินค้าหลายตัว แต่ถ้าเราไม่ชอบนะเราก็จะแบบปฏิเสธไปว่าแบบบ่ใจบูบรรยากาศดูครื้นๆนะคะ
บาใจบู Thank you บาใจบู เท่าไหร่2 ล้านเหรอ เม็ดนี้เขาเปิด 22,000 กว่าบาทนะถ้าตีเป็นเงินไทยนะ2 ล้านจาร์ดติดถ้าพี่สังเกตดีๆจะติดหมาขาวตรงนี้เนาะนิดนึงเลย ผมมองว่ายังไม่ผ่านนะยังไม่ชอบใจ thank you อ๋อบาใจบู บาใจบูยังไม่มีไหนถูกใจเลย
เหมือนชาเลย
บาเล่าเลย 5 ล้านเลยเหรอ
มีงานมุทสิทธิ์มาเสนอคุณสายฟ้าด้วยนะ
ที่คุณจะได้เห็นอยู่ตอนนี้เป็นหยกสีแดงนะครับ เคยเห็นกันไหม
8,000
กำลังจะบอก5,000เลย
700,000 No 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 แค่นี้ พอเราต่อราคาได้นะครับถ้ายังไม่ตกลงกันขายนะเขาจะถามเจ้าของอันนี้ซื้อไปแจกลูกเพจดีไหม ซื้อแจกพี่ลูกเพจ มาเล่าแล้วมาเล่าแล้ว โอ้เยอะวะ ไหนเขาดูอันนี้นะครับคือถ้าเราต่อราคาแล้วเขาจะไปถามเจ้าของ700,000จาร์ดคือซองเนี้ยใครจะเปิดดูไม่ได้เลยอันนี้เขาจะพันเทปกาวเราก็จะเก็บไว้แล้วคนเดินพลอยก็จะไปถามเจ้าของถ้าได้เขาก็จะให้เราว่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะไม่งั้นเขาก็จะเอาของไปเล่
ไปเรียกขายก่อน
ถามราคาที่อื่นนะได้ราคาสูงเขาก็จะขายเลยมันก็จะเสียเปรียบกับคนซื้อด้วย อันนี้ราคาสูงไปว่ะ องค์นี้ถ้าได้ไปเอาไปแจกพี่ๆดีไหมเดี๋ยวองค์นี้นะครับผมจะลองให้ราคา 4,000 บาท Thank you thank you ยังไม่ชอบเลยครับ Thank you
บางคนถูกคุณสายฟ้าปฏิเสธแบบบ่อยมากเลยนะแล้วก็แบบเหมือนแบบทำท่าเหมือนจะอารมณ์เสียใส่นะตอนแรกแต่พอเราแบบว่าเรายิ้มให้อะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าแบบเขาก็ยิ้มแหยงๆใส่เราเหมือนกันเว้ย
ขอบใจบุ๊ สวัสดีครับ
โวยวายเว้ยโวยวาย
เม็ดนี้เปิด60 ล้านจาน60 ล้าน หาร88เม็ดนี้681,000
30,000ขายไหม
เราได้2 ล้าน 6เดินไปเลย ราคานี้ไม่ได้
ทำหน้ายิ้มสยองเลยนะคะเจ้าของอยู่ด้านหลังนะ ทำหน้าแบบตกใจเลย
ตอนนี้องค์นี้เราต่อได้นะครับ350,000จาร์ดนะครับก็ประมาณ 4,000 บาทไทย องค์นี้ผมจะนำไปแจกพี่ๆลูกเพจ irealjade แจกฟรีนะครับจะจ่ายตังค์เลยครับน้องขนมนับตังค์
อ๋อแผนกนับตังค์เป็นของน้องหลมเองนะคะมาแล้วแหละ
โอ้โหหยกเขียวจักรพรรดิเม็ดเล็กๆนี้คุณคิดว่าจะมีราคาเท่าไหร่
เขียนให้หน่อยว่าเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ 80 ล้านจาร์ดหาร88วงนี้ 909,000 บาทไทยคงไม่ต้องต่อกันแล้วนะฮะเนาะจริงๆอ่ะถ้าผมต่อผมก็ให้หลักแสนแหละแต่ว่าสเปคของผมที่ผมอยากได้เม็ดใหญ่ๆโอเค thank you ผมอยากได้หัวแหวนเม็ดใหญ่ๆนะครับไปฝากพี่น้องคนไทยนะโอเค thank you thank you
นี่ก็เล่าเลย
เม็ดนี้40 ล้าน เม็ดนี้450,000 บาทเอาเท่าไหร่ดี
เนื้อมันเป็นจัง
ใช้มุกนี้อีกแล้วยังไม่ทันต่อราคาเลยนะเขาบอกว่าถ้าต่อให้สัก10 ล้านเนี่ยเขาจะไปถามเจ้าของให้ แสนกว่า
30,000นะ
สีมันยังไม่สวยเนาะ
สีมันไม่ได้สวยนะ
ใช่ใช่ อย่าได้เจ็บๆเลยเนาะ
ตลาดหยกแห่งนี้ถ้าคุณไม่ชอบหรือไม่ถูกใจชิ้นไหนนะครับอย่าเพิ่งไปต่อราคาเขาถ้าเกิดว่าคุณต่อราคาไปแล้วเขาให้ขึ้นมาคือคุณต้องซื้อเลยนะครับค่อยๆชมค่อยๆดูใจเย็นๆไปก่อน
นี่คนนี้ก็บังคับจะให้ผมให้ราคาเขาแล้ว
ดูสีหน้าซะก่อน เอาเรื่องเอาเรื่อง
คือเขามาให้ผมดูเป็น10 รายการอะไรผมไม่เอาไง
อ่า
บรรยากาศคนคือเยอะมากนะครับตอนนี้ก็เวลา อยู่ที่จะ11 โมงแล้วนะอากาศเยอะมาก
และแล้วผมก็คาใจกับแหวนวงนี้ที่ผมต่อเข้าไป30,000แล้วเขาไม่ให้
อันนี้ใช่ไหม
681,000
ก็คือแหวนก่อนหน้านี้เองครับที่เขาไม่ให้ผมเดี๋ยวผมจะให้ราคาใหม่ที่สูงขึ้นแล้วมาดูกันครับว่าเขาจะให้ผมไหม นั่งจดจดจ้องจ้องอยู่นานจนผมให้ราคานี้ครับ
20 ล้านเลยเหรอ200,000จะเอา220,000
ฝั่งตรงข้ามเราตอนนี้ก็คือมีแบบคนจีนนั่งไลฟ์สดกันอยู่นะคะ
ใช่คนจีนนั่งไลฟ์สดกันเลยเขาขายข้ามประเทศกันเลย
ขายข้ามประเทศกันเลยนะคะ
อ่ะมาดูโต๊ะข้างๆกันบ้างดีกว่าว่าคนจีนเขาได้อะไรกันบ้างโอ้โหโต๊ะว่างเลยครับคนจีนที่มาที่นี่แต่ละคนก็จะมีล่ามส่วนตัวกันนะครับ
ต่อราคากันอยู่เลย 50ก็เป็นค่า
หวังว่าคุณจะได้เปิดโลกและเห็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับว่าตลาดอยู่ที่นี่ซื้อขายกันอย่างไร
มาเต็มเลยยังไม่เอาด้วยเหรอเดี๋ยวลองถามดูว่าอย่างเงี้ยเขียวๆใสๆเงี้ยราคาเท่าไหร่ราคาสูงแน่นอนครับไม่ต้องพูดถึง200 ล้าน โอเค thank you ลาเดลาเดแต่ราคาสูงสวย
เนี่ยค่ะจะมีทั้งของสวยแล้วก็ของไม่สวยพอของสวยก็สวยจนแบบว่าราคาแบบจะสูงมากเลย
แล้วเราอะไร
อยากให้เพื่อนๆทายจังเลยเนี่ยว่าเขาเปิดราคาเท่าไหร่
40 ล้าน40 ล้านจาร์ด
40 ล้านจาร์ด
สวยไหมที่รักเปิด 450,000 แล้วการที่มาตลาดหยกมันดาเลย์ถ้าจะหาซื้อของนะครับคุณไม่ต้องรีบร้อนต่อได้ก็ซื้อต่อไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาเพราะว่ามีของเยอะดูกันเรื่อยๆ
หยกย้อมสีเขาทำกันยังไงคะที่ประเทศไทยอ่ะมีหยกบ้างไหมพี่เคยโดนถูกหลอกให้ซื้อของปลอมไหมคะ 90% เลยไหมครับที่เป็นหยกปลอมที่อยู่ในตลาดมันดาเลย์
ผมตอบไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งในตลาดหยกแห่งนั้นมีหินที่ไม่ใช่หยกและมาแอบขายว่าเป็นหยกมีทั้งหยกแท้ๆแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นสีธรรมชาติใครดูไม่เป็นใครดูไม่ออกก็โดนไปตาดีได้ตาร้ายเสียอ่ะเพราะฉะนั้นผมตอบไม่ได้ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้วเราต้องมีความรู้พื้นฐานในการดูหยกให้เป็นโอเคครับคำถามต่อไปเลย
โต๊ะที่รับซื้อหยกอะค่ะคุณสายฟ้า
ครับผม
ถ้ามันสูงกว่านี้มันจะคุม control ได้ง่ายกว่าไหม
control อะไรครับ
หมายความว่าแบบคุมคนที่เขามาซื้อของกับเราเนี่ยง่ายกว่าไหม
อ๋อไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
คือจะนั่งสูงนั่งต่ำไม่เกี่ยว
ผมว่า ใช่ไม่เกี่ยวอยู่ที่ประสบการณ์คุณละ <laughs> ว่าจะโดนเขากดดันอะไรยังไงคุณควบคุมอารมณ์เป็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ต้อง save ตัวเองให้เป็นก่อนนะเบื้องต้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ สุดท้ายดูของให้เป็นครับ
หยกย้อมสีเขาทำกันยังไงครับแล้วก็มีวิธีดูยังไงบ้างครับ
การย้อมสีของหยกมีหลายวิธี การย้อมแบบเนียนแบบไม่เนียนซึ่งผมก็บอกไม่ได้ แล้วก็วิธีการดูยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิธีการดูผมได้ลงไว้ที่หน้าเพจเบื้องต้นแล้ว 3 ขั้นตอนนะครับ มีทั้งการดูเส้นสี การใช้แสง black light ในการส่องว่าสะท้อนแสงออกมาหรือเปล่า แล้วก็การใช้กล้อง 10x ในการส่องว่ามีขุยสีหรือเปล่า ถ้าเข้า 1 ใน 3 ที่ผมบอกมีโอกาสเป็นหยกย้อมสีเปอร์เซ็นต์สูง ถ้าจะเช็ค 100%นะ คุณต้องนำไป cer กับสถาบันอัญมณีที่เชื่อถือได้เท่านั้นถึงแล้วออกใบ cer ผลใบ cer มา อันนั้นคือสิ่งที่เช็คได้ตรวจสอบรู้ผล 100%แต่นาทีนั้นคุณอยู่หน้างานคุณก็ต้องมีความรู้พื้นฐานในการดูหยกที่ผมบอกไงฮะ
อืมที่ประเทศไทยอ่ะมีหยกบ้างไหมคะมีเหมืองหยกไหมประเทศไทย
ต่อไปเลย ที่ประเทศไทยถ้าหยกตามเกิดตามแหล่งธรรมชาติไม่มีนะครับ มีแต่ว่ารับมาจากประเทศเมียนมาเป็นทั้งก้อนดิบแล้วก็งานสำเร็จ แล้วมาขายตามตลาดแม่สอดตามตลาดแม่สายเท่านั้น ถ้าเกิดตามธรรมชาติจะเป็นพวกพลอยเนื้อแข็งเนื้ออ่อนพวกบุษราคำพวกเขียวส่องตามจันทบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะครับ
เราซื้อหยกเนี่ยโดยที่ไม่ต้องมีใบ cer เลยเหรอครับ
ที่ตลาดหยกมันดาเลย์ใช่ไหม
ใช่
หยกที่คุณมาขายให้คุณนะครับร้อยทั้งร้อยเลยไม่มีใบ cer ให้คุณ และผมบอกเลยว่าใบ cer ในตลาดหยกพม่าเชื่อถือไม่ได้ต้องนำมา cer ที่แลบไทยเท่านั้น เพราะฉะนั้นวนไปที่คำตอบเดิมคือ ดูหยกให้เป็นในพื้นฐาน คุณจะลดเปอร์เซ็นต์เสี่ยงในการโดนหลอกเยอะมาก ไม่มีใครที่จะพกสถาบัน cer ไปในนั้นได้
เออเออใช่ใช่ใช่เออ
แต่กล้อง 10x อะไรเป็นองค์ประกอบพื้นฐานอยู่แล้วที่เราต้องพกไปบางคนบอกว่ากล้อง
อ่า
10x ใช้ตรวจสอบไม่ได้หรอกผมว่าคนคนนั้นน่าจะมีแต่ทฤษฎีเป็นจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> พี่เคยโดนถูกหลอกให้ซื้อของปลอมไหมครับหมายถึงว่าหยกปลอมอะค่ะ
หมายถึงหย กปลอมเลยฮะ
ใช่
ถ้าเป็นงานสำเร็จแบบว่าหัวแหวนเป็นสร้อยแขนแบบเนี้ยมันเป็นเนื้อหยกอยู่แล้วไง
เป็นประคำอะไรพวกนี้ เราไม่เคยโดนเนาะ
ไม่เค
อืม
ย แต่ถ้าจะโดนหลอกจริงๆจะเป็นก้อนหยก
ใช่
สมัยเข้าวงการแรกจะเป็นก้อนหยก
ก้อนหยกเลย
ผ่าออกมาปุ๊บเป็นหินชนิดอื่นอย่างเงี้ย หรือว่าผ่าออกมาปุ๊บ
เออ ยัดไส้
เป็นหยกทำเปลือกแล้วก็แต้มสีเขียวไว้ตรงผิว
เออ
แล้วพอผ่าออกมาปุ๊บไม่ใช่สีเขียวอย่างที่คิดแต่ข้างในเป็นหยกสีอื่นไป
อ่า ข้างในขาวจั๊วะเลย
อันนั้นจะโดนจะเสียรู้เยอะช่วงเข้าวงการแรก
อืมช่วงแรกๆที่มันดาเลย์อะมีคนทะเลาะวิวาทมีขโมยบ้างไหมเห็นสถานการณ์ดูวุ่นวายแล้วพี่มีวิธีการจัดการยังไงกับความปลอดภัยของตัวเอง
ที่ผมไปมาหลายครั้งนะ ถ้าเหตุทะเลาะวิวาทยังไม่เคยเจอ และก็การขโมยของยังไม่เคยเจอ แต่ที่ผม
ถ้ายิงคือยิงกันเลยนะ
ได้ถามหุ้นส่วนไปนั้นคือบอกว่ามีทั้งทะเลาะวิวาทแล้วก็มีการขโมยของแบบดูหยกกันเอามือมาล้วงหยกแล้วก็วิ่งไปเลย
<laughs> อ่าอย่างนั้น
ซึ่งมันเรื่องมันเกิดมานานแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็ได้ทำการป้องกันและกับคนที่คุ้มกันคนที่ดูแลอยู่ด้านในนั้นนะครับ มีการคุ้มกันที่มากขึ้นละซึ่งเหตุการณ์นี้นานๆจะเกิดขึ้นที
อืม
แล้วก็การคุ้มกันของเราใช่ไหม
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคนธรรมดาทั่วไปสามารถไปกันเองได้เลย ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมไปทีผมพกเงินเยอะ แล้วก็ประเทศพม่าเนี่ยเขาจะไม่ใช้เงินสแกนจ่ายโอน QR code ไม่มีใช้บัตรเครดิตเนี่ยคือมีน้อยมากๆ 99% อ่ะใช้แต่เงินสดเท่านั้น ผมเลยต้องใช้การป้องกันก็ต้องเอาคนรู้ใจไปด้วยนะครับ
พี่เคยแบบฟุกได้แบบของแพงแต่ว่าซื้อในราคาที่ถูกไหมคะ
ขอยกตัวอย่างเป็นเคสนี้แล้วกัน เคสก้อนโชคดีจากเมืองจีนที่ผมซื้อมาในราคา 30,000 บาทเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะก้อนนี้เลย แล้วนำมาแกะเป็นพระเครื่องหยกแล้วปิดประมูลไปน่าจะร่วมๆกว่าหลักแสนก็คือก้อนนี้แล้วกัน
อืม
ซึ่งมีโอกาสน้อยมากครับที่จะผ่าออกมาเขียวทั้งก้อนและสามารถจะลงงานได้หลายชิ้นงานแบบนั้นมีโอกาสน้อยจริงๆ ซึ่งคนที่รับบูชาไปเขาก็เข้าใจเขาก็เห็นคุณค่าของหยกเขาก็รับไปในราคาที่เขาพึงพอใจเนาะ
อืม
ถามมาเลยครับ
ที่เขาตั้งราคาไว้สูงๆเลยเนี่ยเขาตั้งไว้ให้เพื่อนเราต่อเหรอคะหรือว่าตั้งไว้ทำไมครับแล้วเวลาเราต่อทำไมเราต่อลงได้เยอะจัง
คือบางคนเปิดราคาสูงเผื่อต่อก็มีบางคนเปิดราคาแค่ต่อลงแค่ 20-30% ก็มีท้ายแล้วคุณต้องดูหน้าของให้เป็นอ่านหน้าของให้ขาดถ้าคุณจับหยกเยอะๆดูหยกบ่อยๆรู้ว่าหยกเนื้อนี้สีประมาณนี้ราคาจะอยู่ประมาณไหนลองต่อเขาไปถ้าเขาบอกว่าขอเพิ่มอีกหน่อยเนี่ยเราก็จะคุยกันได้ละอย่างพระองค์นี้ที่ผมนำมาแจกแล้วก็มีเจ้าของนะเปิดมา 57,000 บาทไทยตีเป็นเงินไทยแล้วผมต่อไป 4,000 เขาก็ให้ผมบางคนเขาก็ยังไม่ให้ผมราคาคือต้องพึงพอใจทั้งสองฝ่ายด้วยไปตลาดหยกมันดาเลย์ไม่ต้องรีบเนาะดูเรื่อยๆดูของเรื่อยๆของมันมีเยอะต่อได้ก็เอาต่อไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา
สุดท้ายนะคะคุณสายฟ้าฝากกับลูกเพจนิดนึงค่ะว่าเวลาการเลือกซื้อหยกเนี่ยควรจะทำยังไง
การเลือกซื้อหยก
มีวิธีป้องกันตัวเองมีภูมิคุ้มกันไหมเบื้องต้น
ก็ดูคลิปผมเยอะๆหรือว่าไปเรียนกับสถาบันอัญมณี GIT ก็ได้เขาจะมีคอร์สสอนดูอัญมณีไม่ว่าจะเป็นทับทิมเป็นเพชรเป็นหยกมีหมดเลยขึ้นอยู่ที่คุณไปสอบถามก็ดู คุณมีความรู้พื้นฐานคุณนำความรู้พื้นฐานตรงนั้นไปใช้แล้วคุณจะไม่เสียรู้คนขายถ้าในสถานการณ์จริงตรงนั้นคุณจะนำของไปเซอร์ตลอดเลยมันก็ทำได้คุณก็ต้องคุยกับคนที่คุณซื้อมาก่อนว่าถ้าไปเซอร์แล้วไม่ใช่ของแท้ธรรมชาติขอคืนเงินนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่านะถ้าเป็นซื้อขายในแหล่งไทยนะครับแต่ถ้ามันดาเลย์เนี่ยคือคุณต้องดูของให้เป็นคุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้ก็อยากฝากพี่ๆศึกษาหาความรู้ก่อนที่คุณจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหยกหรือเรื่องอะไรก็ตามคุณจะได้ไม่เสียเปรียบคนขายเป็นประโยชน์ต่อเราผู้บริโภคนะครับโอเค
หากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์คำว่าขอบคุณมาให้ผมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบคำถามคุณอีก และถ้าใครอยากดูหยกแบบผมดูคลิปผมไว้เยอะๆนะครับ จะมีเทคนิคการสอนดูหยกอีกมากมาย หรือจะเริ่มจากการไปเรียนที่นี่ก็ได้ เป็นสถาบันอัญมณี GIT ที่มีผู้เชี่ยวชาญมาสอนคุณ ซึ่งการเรียนรู้แบบนี้จะช่วยคุณได้เยอะเลยครับเวลาคุณไปซื้อหยกเพราะถ้าคุณจะเอาของเขามาก่อนเลยบอกขอไปเซอร์ก่อนจ่ายตังค์ทีหลังได้ไหมเขาคงไม่ให้คุณนะครับซึ่งถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้พิมพ์คำว่าดูอีกมาแล้วผมจะตัดให้คุณดูอีก